1 นาทีคลิปนี้นะคะก็จะพามาชมที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่อยู่ที่ 12 ไร่ 3 งาน 72 ตารางวานะคะ เจ้าของเสนอขายในราคายกแปลงไร่ละ 100,000 บาท อยู่ในเขตพื้นที่บ้านเย้ยม่วงหมู่ที่ 7 ตำบลหนองคูอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ส่วน เส้นทางเข้าออกก็ปัจจุบันนี้นะคะ เจ้าของได้ซื้อที่เพื่อนบ้านเพื่อทำเป็นถนนสาธารณะที่มีความกว้างของถนนอยู่ที่ 4 เมตรนะคะ จะทำเข้ามาให้ถึงยังหน้าแปลงที่ดินนะคะไฟฟ้าประปาและเพื่อนบ้านนะคะ ก็อยู่ห่างจากแปลงที่ดินของเราเพียงแค่ 80 เมตรเท่านั้นเองค่ะ ส่วนถนนทางเข้ามานะคะ ก็เป็นถนนหินคุกนะคะ ที่มีความกว้างอยู่ที่ 5 เมตร ห่างจากถนนเส้น 226 มาเพียงแค่ 500 เมตรเท่านั้นเองค่ะหากท่านใดสนใจแปลงที่ดินแปลงนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปรับชมคลิปเต็มๆของเราได้ทางช่อง YouTube ขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะคะ ขอบคุณค่ะ